เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่หลอนทั่วโลกนั้นมีอยู่มากมาย บางสถานที่มาพร้อมกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ชวนขนหัวลุก ขณะที่บางแห่งมีเรื่องเล่าขานว่าเจอดวงวิญญาณหรือเงาลึกลับอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องสยองขวัญหรืออยากสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่าได้รวบรวม ห้า อันดับสถานที่หลอนที่มักเจอผีบ่อยที่สุด ซึ่งแต่ละแห่งล้วนมีเรื่องราวที่น่าขนลุกและประสบการณ์จากผู้คนที่เคยไปเยือนอย่างแน่นอน อันดับที่ ห้า ป่าอาโอกิงาฮาระ ญี่ปุ่น ป่าอาโอกิงาฮาระที่ตั้งอยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิถูกเรียกว่าป่าปิดชีวิต เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากที่เข้ามาป่าผืนนี้เพื่อจบชีวิตตัวเอง ป่าแห่งนี้มีบรรยากาศที่เงียบสงัดอย่างน่ากลัว และเต็มไปด้วยรากไม้ที่พันกันแน่น สร้างความรู้สึกสับสน ชวนให้หลงทาง และสร้างความกดดันแก่ผู้มาเยือน นอกจากนี้ยังมีรายงานการพบเห็นดวงวิญญาณ และเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่ในป่า บางคนเล่าว่ารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้หลงไปในป่า และไม่สามารถหาทางออกได้ เสียงกระซิบแผ่วเบา และความรู้สึกที่หนักอึ้งในหัวใจ ทำให้ผู้ที่เข้าไปในป่าอาโอกิงาฮาระต้องรีบออกจากป่าอย่างรวดเร็ว อันดับที่สี่ สุสานลาฟาเยต นิวออร์ลีนส์ สหรัฐอเมริกา รัฐนิวออร์ลีนส์เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนและวัฒนธรรมไสยศาสตร์ และสุสานลาฟาเยตก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความลึกลับ สุสานแห่งนี้เป็นสถานที่ฝังศพที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่ยุคที่โรคระบาดร้ายแรงแพร่ระบาด ผู้ที่เคยเข้าไปเยี่ยมเยียนเล่าถึงความรู้สึกเย็นเยือกและเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ได้ยินจากด้านหลัง หลายคนยังเคยเห็นเงาลึกลับในเวลากลางคืน ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคระบาด ผู้เข้าชมบางคนเคยพบเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดสมัยวิกตอเรียนที่ปรากฏตัวก่อนจะหายวับไป เป็นปริศนาค้างคาใจที่ชวนให้ไปสัมผัสเพื่อไขคำตอบจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่สาม เกาะฮาชิมะ ญี่ปุ่น เกาะฮาชิมะ หรือที่เรียกกันว่าเกาะเรือรบ คือเกาะร้างที่เคยเป็นแหล่งเหมืองถ่านหิน และบ้านพักของคนงานกว่า ห้าพัน คนในช่วงยุคที่เหมืองเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตาม หลังจากการปิดตัวของเหมืองในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เกาะนี้ก็กลายเป็นเกาะร้างอย่างสมบูรณ์ ทิ้งไว้เพียงอาคารที่ทรุดโทรมและความเงียบสงัดที่ชวนขนลุก เกาะฮาชิมะถูกเชื่อว่าเป็นสถานที่หลอน เพราะมีคนงานหลายคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในเมือง อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าเคยเป็นสถานที่กักขังเชลยสงครามในอดีต ผู้ที่เคยเดินทางไปสำรวจเกาะแห่งนี้รายงานว่าเสียงหวีดร้อง เสียงฝีเท้าของคนเดิน รวมถึงการเห็นเงาและดวงวิญญาณของผู้คนที่อาจยังคงวนเวียนอยู่บนเกาะนี้จนถึงปัจจุบัน อันดับที่สอง ปราสาทเอดินบะระ สกอตแลนด์ ปราสาทเอดินบะระ เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาในเมืองเอดินบะระ มีอายุยาวนานนับพันปี และเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญมากมาย อย่างไรก็ตาม ภายในปราสาทกลับมีชื่อเสียงเรื่องความหลอนที่เล่าขานกันมาช้านาน โดยเฉพาะบริเวณใต้ดินของปราสาทที่เคยใช้เป็นที่กักขังนักโทษในอดีต ผู้ที่เคยไปเยือนเล่าถึงการได้ยินเสียงกระซิบ เสียงฝีเท้าที่ไม่มีร่างคน และบางครั้งยังเห็นเงาดำลึกลับที่ลอยไปมาในห้องต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าของดวงวิญญาณของนักดนตรีที่คอยเล่นดนตรีในยามวิกาล และแม้จะพยายามค้นหาต้นเสียง ก็กลับพบว่าที่มาของเสียงนั้นไม่มีตัวตน อันดับที่หนึ่ง โรงแรมสแตนลีย์ โคโลราโด สหรัฐอเมริกา โรงแรมสแตนลีย์เป็นหนึ่งในโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องราวลึกลับและความหลอน ไม่เพียงเพราะตัวโรงแรมมีความเก่าแก่และบรรยากาศที่ดูขลัง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิยายสยองขวัญชื่อดัง The Shining ของสตีเฟน คิง ที่ต่อมาถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน ภาพยนตร์นี้ได้ตอกย้ำชื่อเสียงด้านความน่ากลัวของโรงแรม ให้กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับคนรักเรื่องลี้ลับ และยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เดินทางมาพักเพื่อสัมผัสประสบการณ์ความหลอนด้วยตัวเอง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อสตีเฟน คิงและภรรยาได้เดินทางมาเข้าพักที่โรงแรมสแตนลีย์ในช่วงฤดูหนาว เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีแขกเข้าพัก ทำให้พวกเขาเป็นแขกเพียงสองคนในโรงแรมอันกว้างใหญ่ ในค่ำคืนนั้น คิงเล่าว่าเขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในโรงแรมนี้ และมีประสบการณ์ประหลาดที่ชวนให้เขารู้สึกหวาดกลัว เช่น เขาฝันว่าลูกชายของเขาถูกไล่ล่าโดยปีศาจในทางเดินของโรงแรม และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ยังคงค้างคาใจอยู่ ซึ่งทำให้เขาได้ไอเดียสำหรับนิยายสยองขวัญที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แขกของโรงแรมหลายคนเล่าว่าได้ยินเสียงแปลกๆในยามวิกาล เช่น เสียงฝีเท้า เสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงดนตรีคลาสสิกที่มาจากห้องเต้นรำที่ปิดอยู่ หลายคนรายงานว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่ หรือเห็นเงาร่างลึกลับในกระจกและทางเดินของโรงแรม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงเล่าลือ แต่มีแขกหลายคนยืนยันว่าเคยพบเจอเหตุการณ์แปลกๆเช่นนี้ด้วยตนเอง โดยเฉพาะบริเวณห้อง สองหนึ่งเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่หลอนที่สุดของโรงแรม เนื่องจากเป็นห้องที่สตีเฟนคิงเคยเข้าพัก และได้กลายเป็นหมายเลขห้องที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ The Shining แม้ว่าจะเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงด้านความหลอน แต่ก็เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบประสบการณ์แปลกใหม่ โรงแรมสแตนลีย์จึงได้จัดทัวร์พิเศษที่พาผู้เข้าพักไปสำรวจห้องพักและพื้นที่ที่มีการรายงานว่ามีเหตุการณ์แปลกๆ รวมถึงห้อง สองหนึ่งเจ็ด ที่มีชื่อเสียงด้านความน่ากลัวสุดขีด การจัดทัวร์ครั้งนี้เป็นโอกาสให้แขกได้สัมผัสกับความหลอนในบรรยากาศยามค่ำคืน และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และตำนานต่างๆของโรงแรม ทำให้ผู้ที่มาพักที่นี่ได้สัมผัสประสบการณ์ทั้งความสนุกและขนหัวลุกในคราวเดียวกัน ถึงแม้ว่าสถานที่เหล่านี้จะมีเรื่องเล่าและหลักฐานเชิงเล่าขานที่ทำให้ขนลุก แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อเพิ่มความตื่นเต้น อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่เคยสัมผัสประสบการณ์ในสถานที่เหล่านี้ เรื่องราวที่พวกเขาได้พบเห็นเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ความเชื่อในเรื่องวิญญาณและโลกหลังความตาย ยังคงเป็นปริศนาที่มนุษย์สนใจศึกษา และบางครั้งการเดินทางไปยังสถานที่หลอนเหล่านี้ก็อาจเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ได้สำรวจและท้าทายความเชื่อของตัวเอง